Intel ล็อกกำลังการผลิต TSMC 3 นาโนเมตรที่เหลืออยู่ทั้งหมดโดยคาดว่าจะลดกำลังการผลิตของ AMD และ Apple Intel อาจดึงคู่แข่งอย่างรวดเร็วจากคู่แข่งในอุตสาหกรรมด้วยการซื้อความจุโหมด 3 นาโนเมตรส่วนใหญ่ที่ TSMC เพื่อสร้าง GPU ใหม่และชิปเซิร์ฟเวอร์จำนวนหนึ่ง ซึ่งอาจขัดขวาง AMD และ Apple จากการเพิ่มการผลิตของพวกเขา เป็นเจ้าของชิป Next Gen ในปี 2022 การผลิตด้วยโหมด 3 นาโนเมตรคาดว่าจะเริ่มใน Q2 2022 โดยการผลิตจำนวนมากคาดว่าจะเริ่มในกลางปี 2022 ตาม VCCF Tech กำลังการผลิตจะสูงถึงประมาณ 4,000 ในเดือนพฤษภาคมของปีหน้าโดยกำลังการผลิตจำนวนมากจะเพิ่มขึ้นเป็น 10,000 แผ่นต่อเดือน Intel ซึ่งแตกต่างจาก AMD หรือ Apple มีโรงงานผลิตของตนเองซึ่งใช้สำหรับการผลิตชิปส่วนใหญ่ แม้ว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้ บริษัทได้พยายามดิ้นรนเพื่อบรรลุเป้าหมายแผนงานการพัฒนาของตนเอง ไม่มีคำสั่งกระบวนการโหมด 3 นาโนเมตรสำหรับโปรเซสเซอร์ตลาดผู้บริโภคคือ Raptor Lake ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงกลางถึงปลายปี 2565